If we don't believe the good news of Jesus Christ,
ถ้าเราเองไม่ได้เชื่อในข่าวดีของพระเยซูคริสต์
it'll not profit us.
เราก็จะไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากข่าวดี นั้น
If people hear the good news but don't believe in the good news, it'll not profit them.
ถ้าผู้คนได้ยินข่าวดีแต่เขาไม่ได้ตัดสินใจเชื่อในข่าวดี ข่าวดีนี้ก็ไม่สามารถจะเป็นประโยชน์อะไรกับเขา ได้
Now here you see the goodness of God, the love of God,
จากตรงนี้ทำให้คุณได้เห็นทั้งความดีและความรักของพระเจ้า
that everything that Jesus did for us at the cross,
ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงกระทำให้กับเราที่บนกางเขนนั้น
which is what the gospel is all about,
นั่นก็คือความจริงทั้งหมดเลยของข่าวประเสริฐ
God did it for our profit.
พระเจ้าทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของเรา
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
Thank you so much for joining us.
ขอบคุณมากเลยนะครับที่วันนี้มาศึกษาถ้อยคำกับเรา
Once again, we'll talk about the gospel of Jesus Christ.
เรากำลังแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์
You know, the gospel of Jesus Christ is what makes our faith strong.
ข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นเข้มแข็งขึ้น
You know, we're saved by hearing the gospel of Jesus Christ.
เราเองก็ได้รับความรอดจากการที่เราได้ยินข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์
And we continue to grow in our faith through the deeper understanding of the gospel.
แล้วเราเองก็เติบโตมากขึ้นในความเชื่อของเราจากการที่เราเข้าใจในข่าวประเสริฐมากยิ่ง ขึ้น
Well, this week we're talking about Jesus is our rest.
ในสัปดาห์นี้เรากำลังแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าพระเยซูเป็นการหยุดพักของเรา
Entering into the finished work of Jesus Christ is called rest in the Bible.
การก้าวเข้ามาอยู่ในการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์พระคัมภีร์เรียกว่านี่คือการหยุดพัก
And there's a picture pointing us to this rest in Christ in the Old Covenant too.
แล้วในพันธสัญญาเดิมเองก็มีภาพหรือเป็นเงาสะท้อนที่ชี้ให้เราเห็นถึงการหยุดพักตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
Which is the a land promised by God to the nation of Israel.
ก็คือการที่พระเจ้าได้สัญญากับอิสราเอลว่าพระเจ้านั้นจะทรงมอบดินแดนให้กับพวกเขา
Which is called the Canaan land.
ซึ่งชื่อว่าดินแดนคานาอัน
Now that Canaan land, even though it's a great blessing,
ถึงแม้ว่าดินแดนคานาอันตรงนั้นจะเป็นพระพรอย่างยิ่งใหญ่ต่อพวกเขาก็ตาม
it's not the true rest God promised.
ก็ยังไม่ใช่การหยุดพักที่แท้จริงที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้
The ultimate, the true rest, the complete rest is found in Jesus Christ.
เพราะว่าการหยุดพักที่แท้จริงการหยุดพักที่สมบูรณ์แบบที่สุดก็คือการหยุดพักในพระเยซู คริสต์
So we're looking at Hebrews chapter four.
เรากำลังดูในฮีบรูบทที่สี่ด้วยกัน
And here again, we see Paul using the old covenant to teach the gospel of Jesus Christ.
แล้วตรงนี้เราก็ได้เห็นว่าเปาโลได้ใช้พันธสัญญาเดิมนั้นในการสอนเกี่ยวกับข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์
And here's where I want to remind you again as believers,
และจุดหนึ่งที่ผมเองอยากจะย้ำกับคุณอีกครั้งในฐานะของผู้เชื่อ
never separate the study of the old covenant from the new covenant.
อย่าแยกการศึกษาพันธสัญญาเดิมออกจากพันธสัญญาใหม่
The, the old covenant must be studied in the light of the new covenant.
เราจำเป็นจะต้องศึกษาพันธสัญญาเดิม ด้วยความจริงที่เกิดขึ้นในพันธสัญญาใหม่ไปพร้อมๆกัน
Because the truth is, is the old covenant is pointing us to the new covenant.
เพราะความเป็นจริงก็คือพันธสัญญาเดิมนั้นชี้ให้เราเห็นถึงพันธสัญญาใหม่
So we know that it was a great blessing for Israel to come out of slavery and enter the promised land of Canaan.
ก็เป็นพระพรอย่างยิ่งใหญ่ที่อิสราเอลนั้นได้ออกมาจากอียิปต์แล้ววันหนึ่งพวกเขาก็ได้เข้าไปอยู่ในดินแดนแห่งพระสัญญาหรือดินแดนคานาอัน
But that, that entering that promised land is nothing compared to the rest we enter through Jesus Christ or in Jesus Christ.
แต่การที่ได้เข้าไปอยู่ในดินแดนแห่งพระสัญญานั้นก็เปรียบเทียบกันไม่ได้เลยกับการหยุดพักที่แท้จริงที่เราได้เข้ามาอยู่ในพระเยซูคริสต์
So we were reading in uh, Hebrews chapter four, verse one yesterday.
เมื่อวานนี้เราอ่านจากในฮีบรูบทที่สี่ข้อหนึ่ง
I will read this again before we go to a new verse.
เดี๋ยวเราจะอ่านด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะไปดูข้อต่อไป
Therefore, since a promise remains of entering his rest, let us fear lest any of you seem to have come short of it.
เหตุฉะนั้นเมื่อพระสัญญายังมีอยู่ว่าจะให้เราเข้าสู่การพำนักซึ่งพระองค์ทรงประทานก็ให้เราทั้งหลายระมัดระวังอยู่เสมอมิฉะนั้นอาจจะมีบางคนในพวกท่านไปไม่ถึง
So it's interesting that the Holy Spirit uses this language here.
ก็น่าสนใจมากที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ใช้ภาษาที่สื่อสารไว้ในข้อนี้
Entering his rest.
ก็คือการได้เข้าไปอยู่ในการหยุดพักหรือการพำนักซึ่งพระองค์ประทาน
You know, this is talking about faith in the finished work of Jesus Christ.
ตรงนี้หมายถึงความเชื่อที่เรามีในพระเยซูคริสต์
Once again, when we put our faith in the redemptive work of Jesus Christ,
เมื่อเรามีความเชื่อในงานแห่งการไถ่ของพระเยซูคริสต์
the Bible says that's entering his rest.
พระคัมภีร์บอกว่านั่นคือการได้หยุดพักอยู่ในการงานที่เสร็จแล้วของพระองค์
So we learned yesterday that rest does not mean uh, absence of activity.
เมื่อวานเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วว่าการหยุดพักตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ต้องทำอะไรกันเลย
Rest means finding the true source.
แต่การหยุดพักหมายความว่าเราได้พบกับแหล่งของชีวิตที่แท้จริง
And here Jesus is a source of our salvation and redemption.
แล้วตรงนี้จริงๆพระเยซูคริสต์ก็ทรงเป็นแหล่งแห่งการไถ่และก็ความรอดของเรา
Now, Paul here preaches the gospel or presents the gospel with a warning.
ตรงนี้เนี่ยเปาโลกำลังนำเสนอหรือประกาศข่าวประเสริฐออกไปพร้อมกับการเตือนไปด้วย
If we miss, uh, if we don't enter into the rest of Jesus Christ,
คือถ้าเราเองไม่ได้เข้าไปอยู่ในการหยุดพักของพระเยซูคริสต์
that is the most fearful thing.
เขาบอกว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากที่สุดเลย
You know, we experience all kinds of fears in this world.
เราก็ได้รับประสบการณ์กับเรื่องต่างๆมากมายในโลกนี้ที่ทำให้เรารู้สึกกลัว
But many people don't understand that the greatest fear is to enter eternity without Jesus Christ.
แต่ผู้คนมากมายยังไม่รู้ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือการที่เขาจากโลกนี้ไป โดยที่ไม่ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์หรือไม่ได้เข้ามาอยู่ในการหยุดพักของ พระองค์
Now, Paul is particularly telling the Jewish people,
เปาโลเองกำลังบอกกับพวกเขาหรือซึ่งเป็นคนยิว ว่า
you know, you think that entering into the Canaan land was, was the ultimate rest.
พวกท่านคิดว่าการที่พวกท่านได้เข้ามาอยู่ในดินแดนแห่งพระสัญญาตรงนี้เนี่ยมันคือการหยุดพักแบบที่แท้จริงแล้ว ใช่ไหม
He's saying, no, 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 no. Entering into the finished work of God's Son, Jesus Christ, is the ultimate rest.
เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะแต่การที่เราได้ก้าวเข้ามาอยู่หรือตัดสินใจเชื่อในการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าตรงนี้ต่างหากที่เรียกว่าเป็นการหยุดพักที่แท้จริง
And to not enter into his rest is a fearful thing.
และถ้าเราไม่ได้ก้าวเข้ามาอยู่ในการหยุดพักของพระองค์อันนี้แหละเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดจริงๆ
Why? Because we will enter eternity without salvation.
ก็จะทำให้เรานั้นน่ะก้าวเข้าไปสู่โลกของความเป็นนิรันดร์โดยที่ไม่ได้รับความรอดจาก พระเจ้า
So Paul is really urging the Jewish people,
เปาโลเองเขาก็พยายามที่จะวิงวอนชาวยิวทั้งหลาย
don't miss out on entering this rest.
ว่าอย่าพลาดการหยุดพักตรงนี้เด็ดขาดเลย
Notice the last phrase says, don't come short of it.
ให้เราดูนะในส่วนสุดท้ายของข้อนี้บอกว่าอย่าให้พวกท่านไปไม่ ถึง
You know, make sure you enjoy this rest in Jesus Christ.
ต้องแน่ใจว่าพวกท่านเองเนี่ยได้เข้ามาอยู่ในการหยุดพักในพระเยซูคริสต์ ด้วย
All right, so rest is finding Jesus Christ as our true source of salvation.
การหยุดพักก็คือการที่เราได้พบกับแหล่งที่แท้จริงและแหล่งที่แท้จริงของเราก็คือพระเยซูคริสต์
Now we'll read verse two.
เดี๋ยวเราจะอ่านในข้อที่สอง
He says, for indeed the gospel was preached to us as well as to them, but the word which they heard did not profit them, not being mixed with faith in those who heard it.
เพราะว่าแท้ที่จริงเราได้รับข่าวอันประเสริฐเช่นเดียวกับเขาแต่ว่าเขาไม่ได้รับประโยชน์จากข่าวอันประเสริฐเพราะเขาไม่เชื่อ
So in order to enjoy the gospel of Jesus Christ,
ในการที่เราเองจะได้ใช้ประโยชน์จากการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์
in order to enter his rest,
ในการที่เราจะได้ก้าวเข้าไปอยู่ในการหยุดพักของพระองค์
each one of us must positively respond to the good news.
เราแต่ละคนจำเป็นจะต้องตอบสนองกับข่าวดีที่เราได้ได้ยินนี้อย่างถูกต้อง
And this is what we call faith.
และอันนี้คือสิ่งที่เราเรียกว่าความเชื่อ
Notice again what he says.
ให้เรามาดูอีกครั้งหนึ่งว่าเปาโลเขาพูดว่ายัง ไง
It says the, the gospel, the same gospel that we have heard, is the same gospel that the Jewish people heard.
บอกว่าข่าวประเสริฐที่เราได้ยินหรือรับอันไหนอันนี้ก็เป็นข่าวประเสริฐอันเดียวกันกับที่คนยิวเขาได้ยินด้วย
Or the same gospel Jewish people heard in the Old Covenant.
ก็เป็นข่าวประเสริฐอันเดียวกันกับที่คนยิวเขาเคยได้ยินในพันธสัญญาเดิม
Now, most of us think that the, the, the gospel or the presentation of the gospel is just only in the New Testament.
เราส่วนมากมักจะคิดว่าอ๋อ การประกาศข่าวประเสริฐหรือเรื่องราวของข่าวประเสริฐเนี่ยมีเฉพาะในพันธสัญญาใหม่เท่านั้น
No, God has been presenting the gospel of Jesus Christ ever since the fall of man.
จริงๆแล้วตั้งแต่การล้มลงของมนุษย์พระเจ้าเองก็ได้นำเสนอข่าวประเสริฐนี้มาตลอด
You know, God, through prophecies, has been predicting the gospel of Jesus Christ and what Jesus would do at the cross.
ผ่านทางการเผยพระวจนะพระเจ้าเองก็ได้พูดถึงสิ่งที่พระเยซูจะมาทำบนกางเขนและนั่นก็คือเรื่องราวของข่าวประเสริฐ ด้วย
And I tell you what, even Adam and Eve, after the fall, even Adam and Eve heard the gospel of Jesus Christ.
แม้แต่อาดัมกับเอวาหลังจากที่พวกเขาทั้งสองคนล้มลงในความบาปเขาก็ได้ยินข่าวประเสริฐของพระเยซู คริสต์
Well, how do I know that?
ผมรู้ได้ยัง ไง
See, right after the fall, God talked to them, remember that.
จำได้ไหมว่าหลังจากที่เขาล้มลงในความบาปพระเจ้าเองก็ได้พูดกับพวกเขา
And God says
พระเจ้าบอกว่า
that the seed of the woman
พงพันธุ์ของหญิง นี้
will crush the head of the serpent.
ก็จะเหยียบหัวของมารให้แหลก เหลว
You know, that is the gospel.
นั่นก็คือข่าวประเสริฐ
You know, God was telling them
พระเจ้ากำลังบอกกับพวก เขา
that one day a child will be born
ว่าวันหนึ่งจะมีเด็กชายคนหนึ่งคลอดมา
who will destroy the work of the devil
และจะเป็นผู้ที่ทำลายกิจการทั้งหมดของมาร
and redeem mankind.
แล้วไถ่มนุษย์
And, and this gospel was preached to uh, the nation of Israel again and again through types and shadows and symbols and ceremonies and rituals.
และข่าวประเสริฐตรงนี้ก็ถูกประกาศกับคนอิสราเอลซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่ว่าจะผ่านทางสิ่งที่เป็นเครื่องหมายเป็นสัญลักษณ์เป็นเงาสะท้อนเป็นพิธีกรรมเป็นเทศกาลต่างๆที่พวกเขานับถือ
You know, so, th- so through many ways, God was continuing to preach the gospel, present the gospel.
เราจะเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยใช้หลายๆช่องทางมากในการที่จะนำเสนอข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ออกไป
And even after the finished work of Jesus Christ at the cross,
แล้วหลังจากการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์บน กางเขน
the early church went out and preached the gospel even to the Jewish people.
คริสตจักรในยุคแรกนั้นน่ะก็ออกไปประกาศข่าวประเสริฐแล้วก็ประกาศกับคนยิวด้วย
But notice here he says,
และให้เราดูจากในข้อนี้ได้บอกว่า
but the word which they heard did not profit them.
แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากข่าวประเสริฐที่พวกเขาได้ยินเลย
You know, brothers and sisters, if we don't believe the good news of Jesus Christ,
ถ้าเราเองไม่ได้เชื่อในข่าวดีของพระเยซูคริสต์
it'll not profit us.
เราก็จะไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากข่าวดี นั้น
If people hear the good news but don't believe in the good news, it'll not profit them.
ถ้าผู้คนได้ยินข่าวดีแต่เขาไม่ได้ตัดสินใจเชื่อในข่าวดีข่าวดีนี้ก็ไม่สามารถจะเป็นประโยชน์อะไรกับเขา ได้
Now here you see the goodness of God, the love of God,
จากตรงนี้ทำให้คุณได้เห็นทั้งความดีและความรักของพระเจ้า
that everything that Jesus did for us at the cross,
ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงกระทำให้กับเราที่บนกางเขนนั้น
which is what the gospel is all about,
นั่นก็คือความจริงทั้งหมดเลยของข่าวประเสริฐ
God did it for our profit,
พระเจ้าทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของเรา
to save us, to redeem us,
เพื่อจะไถ่เราเพื่อที่จะทำให้เราได้รับความ รอด
to bring us back into relationship with Him,
เพื่อจะนำเรากลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์อีก ครั้งหนึ่ง
to redeem us from the curse,
เพื่อจะไถ่เราจากทุกคำสาป แช่ง
to bring His presence into our
เพื่อจะนำการทรงสถิตของพระองค์เข้ามาไว้ในชีวิตของเรา
The gospel is for our profit.
ข่าวประเสริฐนั้นมีไว้เพื่อประโยชน์ของ เรา
But when people hear and they don't believe the gospel,
แต่เมื่อผู้คนได้ยินและไม่ได้เชื่อในข่าวประเสริฐ
even though it's prepared for them, it's paid for them, they cannot enjoy it.
ต่อให้สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าเตรียมให้กับเขาจ่ายราคาชดใช้ให้เขาแล้ว แต่ว่าความจริงตรงนี้ก็ไม่สามารถจะเป็นประโยชน์กับเขาได้
And why it does not profit people?
และทำไมถึงไม่เป็นประโยชน์กับผู้คน
It is not being mixed with faith in those who heard it.
ก็คนที่ได้ยินข่าวดีอันนี้แล้วเขาไม่ได้ตัดสินใจที่จะเชื่อ
And so the grace of God is God's part.
พระคุณของพระเจ้านั้นก็ถือว่าเป็นส่วนที่พระองค์ให้กับเรา
God provides all these blessings through His gospel for us.
พระเจ้านั้นได้จัดเตรียมพระพรเหล่านี้ผ่านทางข่าวประเสริฐให้กับเรา
And that is His grace.
นั่นก็คือโดยพระคุณของ พระองค์
But each one of us must respond in faith.
แต่เราแต่ละคนจำเป็นจะต้องตอบสนองกับสิ่งที่พระเจ้าให้เราด้วยความ เชื่อ
We must have faith in Jesus Christ.
เราต้องตัดสินใจเชื่อในพระเยซูคริสต์
Faith in His work of redemption.
มีความเชื่อในการไถ่ทั้งหมดที่พระองค์ทำให้กับเรา
And you know, you can apply this in our Christian life also.
แล้วคุณก็สามารถจะนำความจริงตรงนี้ไปใช้กับชีวิตคริสเตียนได้ ด้วย
Yes, we are saved through faith in Jesus Christ.
ใช่ตอนนี้เราได้รับความรอดแล้วโดยผ่านทางความเชื่อหรือการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์
But in order to continue growing in Christ,
แต่ในการที่เราเองจะโตหรือว่ามีความเข้าใจในเรื่องของพระเยซูคริสต์มากขึ้น
in order to be transformed in Christ,
ในการที่เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงภายนอกเกิดขึ้นในพระ คริสต์
in order to live in victory and walk in God's plan,
ในการที่เราจะดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะดำเนินชีวิตตามแผนการของพระเจ้านั้น
we still need to understand the gospel deeper and deeper.
เราจำเป็นจะต้องมีความเข้าใจความหมายของข่าวประเสริฐให้ลึกซึ้งมากขึ้น
And when we understand the gospel,
เพราะเมื่อเราเองเข้าใจข่าวประเสริฐ
when we hear the explanation of the gospel from the scriptures,
เมื่อเราได้ยินการอธิบายความหมายของข่าวประเสริฐจากพระคัมภีร์
you know, we need to respond in faith.
เราก็ต้องตอบสนองออกไปด้วยความเชื่อ
You know, the gospel gives us more detailed explanation.
เพราะว่าข่าวประเสริฐเองก็ให้รายละเอียดกับเรา
Now, when you're new, uh, when you're just born again,
ตอนที่คุณเพิ่งจะบังเกิดใหม่
all you might know is that you're saved in Jesus Christ. You're, when you, when you, when you leave this life, you're gonna be with God.
คุณก็อาจจะรู้แค่ว่าอ๋อวันนี้คุณตัดสินใจเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้ว แล้ววันหนึ่งถ้าคุณต้องจากโลกนี้ไปจริงๆเนี่ย คุณเองก็จะได้ไปสวรรค์ไปอยู่กับพระเจ้า
But if you continue to study this gospel of Jesus Christ,
แต่ถ้าคุณยังศึกษาความหมายหรือรายละเอียดเกี่ยวกับข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์มากขึ้น
you begin to learn about your new identity.
คุณก็จะได้เริ่มเรียนรู้ว่าอ๋อคุณเองยังเป็นคนใหม่ด้วย
Because you're in Christ,
เพราะว่าตอนนี้คุณมีตัวตนใหม่เกิดขึ้นเนื่องจากคุณอยู่ในพระคริสต์
right? You begin to learn about the power of God that lives in you, the new life that is in you.
คุณก็จะได้เรียนรู้ว่าตอนนี้คุณมีชีวิตใหม่เกิดขึ้นภายในคุณ แล้วก็ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าเองก็ทำงานอยู่ ภายใน คุณ
Now, as you hear these truths,
ในขณะที่คุณได้ยินความจริงเหล่านี้
you still need to respond in faith.
คุณก็ยังต้องตอบสนองออกมาด้วยความ เชื่อ
And that's how we grow and experience who we are in Christ.
และนี่ก็เป็นวิธีที่จะทำให้เราเองเติบโตมากขึ้น เข้าใจมากขึ้นว่าตอนนี้เราเป็นใครในพระ คริสต์
So remember that entering the rest of Jesus Christ
อย่าลืมว่าการเข้ามาอยู่ในการหยุดพักของพระเยซูคริสต์ นั้น
means we find our true spiritual source.
หมายถึงว่าเราพบกับแหล่งทางฝ่ายวิญญาณที่แท้จริงของเรา
And as we continue to learn about the gospel of Jesus Christ,
และเมื่อเราเองยังเรียนรู้เกี่ยวกับความจริงของข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์อย่างต่อ เนื่อง
see, we need to keep responding in faith.
เราก็ยังต้องตอบสนองด้วยความเชื่ออย่างต่อเนื่องเหมือน กัน
And that's how we experience all that Jesus has done for us in our daily lives.
เพื่อจะทำให้เราได้รับประสบการณ์กับทุกอย่างที่พระเยซูคริสต์ทำให้กับเราในชีวิตประจำวันของเรา
Well, our time is up. We will continue this tomorrow.
เวลาของเราวันนี้ก็หมดลงแล้วนะครับ ยังไงพรุ่งนี้เราจะกลับมาศึกษาในหัวข้อนี้กัน ต่อ
We pray that you'll have a fruitful day today.
เราขออธิษฐานว่าวันนี้จะเป็นวันแห่งการเกิดผลของคุณ
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ